โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคลิป eidolon Battle ระหว่าง Felix Vendi
ครับ แล้วก็กับเบลิน่าแล้วก็ Humira นะครับ
โอเค จะเป็นยังไงมาดูกันเลย
ครับ
หาคนเริ่มคนแรกยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีเต่าเนี่ยไปชุบกัน
มา โอเค
โอเคเริ่มก่อน Energy Generator Seto ไม่ใช่ อันนี้ Ether
เอเซอร์เซตไงอ่ะ
<laughs>
โอเค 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 คนแรกก็จะมี
หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็โมนิแกน
แรกเราแรกสับแล้วเนาะ
ตัดตัดละ เปลี่ยนหมดเลยห้าใบ เปลี่ยนห้าใบยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
โอเค
วันทีมนะครับผมตัวการแข่งขันนะครับผมจะมีการ pairing ครับนะครับผมการแข่งขันครับผมโดยหมายเลขนะครับผมในการ
สองใบกับ
pairing จะยึดตัวเลขนะครับผมในป้ายนะครับผมด้านซ้ายบนนะครับผมเป็นหลัก
อ่าโอเค
ในการ pairing ของวันทีมนะครับผมจะใช้ตัวเลขด้านซ้ายบนของแผ่นป้ายนะครับ
เริ่มก่อน
อ่า
ผมที่ได้รับไปนะครับผม
จั่วสอง ครับ
เป็นหลัก
เลือกหนึ่งใบหนึ่งใบไปชาร์จ ไม่ต้องคิดเลย แล้วก็ จ่ายหนึ่งครับ ตีสอง
ตีสอง
เป็น Engine of Wonder ถ้ามือสี่ใบจะได้ฟื้นเอเธอร์คืน
กาดครับ
เอ้ย
โคตรเท่เลยครับพี่
เนี่ยคุณกาดไม่จ่ายอันนี้ด้วยนะ
แล้วก็
แล้วก็ได้ชาร์จ
อย่างนี้เนาะหัวเนาะโอเค
ใช่ใช่
แล้วก็ชาร์จ ชาร์จได้ดูได้
ดูดูได้สิ
โอเค
เกมเราดูได้ตลอด แล้วก็จ่ายหนึ่งครับ skill เฟลิกครับ เลือกหนึ่งอย่าง ทิ้งมือก่อน ทิ้งเป็นอันนี้ ดีไหมนะ อาทีนี่ เลือกหนึ่งอย่าง เลือกผมเลือกสร้างความเสียหายสามหน่วยให้กับฝั่งตรงข้าม
สามหน่วยรับครับ
ขอขอไอ้นี่หน่อย
เข้าเทิร์นครับจั่วสองใบ ชาร์จหนึ่งใบ ชาร์จครับ อืม ตอนนี้มีอยู่สี่ มีอยู่สี่ มีอยู่สี่
ไม่ป้องกันครับอ๋อยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังลง area ครับ ปึ๊บ
อ่า
ใช้ไปสองหมดเลย
ไม่นอนเหรอไม่นอนเหรอ
ลงมาครับนอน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 แต่
อ๋อโอเคโอเค
skill
เมื่อ start phase
เมื่อ สตาร์ทโอเค แล้วก็ เมื่อสตาร์ทจะตีด้วย Attack สอง
ใช่แล้ว
ผ่านก่อนครับ
เข้า turn จั่วสอง
สาม
จั่วสองและชาร์จไปหนึ่งครับ ชาร์จไปนี้ แล้วก็จ่ายสามครับเฟอร์ราริสยิง ยิงเลนขวา
รุนแรงเหลือเกิน
ถ้าเข้าสักหนึ่ง damage ทำลายการ์ดหนึ่งใบ
อ่า กาดครับ
เอ้ย เอ้ย
พูดเลย
นอนได้ไหมนอนไหมนอน
แจ้งนะครับผม
นอนด้วยนอนด้วยนอนด้วย
โอเค
การแข่งขันวันนี้นะครับผม
ก็จะเป็นการ์ด เก้าเออแปดแปด
การ pairing นะครับจะใช้
แปด
อ่า success ด้วย
เป็นในโค้ด
ครับ ก็จะได้ชาร์จหนึ่งทรัพยากร
แพ้กลุ่มลงทะเบียนนะครับผม
ใช่
แล้วก็
มือเหลือกี่ใบแล้ว
การ pairing นะครับจะยึดตัวเลขด้านบนซ้ายนะ
มือละสองครับ
มือเหลือสองใบถ้างั้นแล้วก็
ครับผมของตัวป้ายด้านบนนะครับผมเป็นหลักนะครับ
จ่ายสองครับ
รอบสุดท้ายจะเป็นตัวเลข ก็รอบเปล่าจะเป็นตัวเลขเหมือนเดิม
<laughs> Cannon Barrage ฮะ ตีห้า damage ใส่เลนกลาง
ใช้ตัวเลขบนด้านซ้ายของตัวโค้ดเป็นหลักนะครับผม
ถ้าเข้าผมได้จั่ว
ถ้าเข้าได้จั่ว
ถ้าตายถ้าตายถ้ามันตาย
ถ้าตายได้จั่ว ปล่อยครับปล่อย
โอเค ได้จั่วหนึ่ง มือเยอะซะแล้วผ่านเลย
ไม่แฟร์เลย
ไม่ป้องกันครับ ยังยังไม่ได้ตี
อย่าง ตายตายแล้วตายแล้ว ชาร์จครับ
อ่ะ
อืม ลงครับ
เฮ้ย พีระมิดเลยอ่ะ
รีบไปเลย
ตัวใหญ่เลย
จ่ายสี่ครับ
อ่า ลงพีระมิดมา แล้วก็นำหนึ่งตัวเข้าไป
skill นำหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ area
อ่า เข้าไปใต้มันได้ ก็สฟิงค์หรือเปล่า
สฟิงค์แหละ
อ่า
เอาไว้ไงไว้งี้
ไว้ไว้ในโซนั่นแหละ
อย่างนี้แหละ
ใช่พอถ้ามันตายไอ้นี่ก็จะลงมามาแทน
ยังไงดี โอเคแล้วผมก็ผ่านครับ
โอเคเขา turn จั่วสองครับ ปั๊บ ชาร์จหนึ่งใบ
จ้านะจ๊ะ
จ่ายสี่ครับ
มีคนสนใจมีคนสนใจ
ไมเดนวอชิ เลนขวา skill บอกว่าผม foresight ห้าใบก่อน แล้วเอา action ไม่เกินสองใบลง drop ได้หนึ่งสองหนึ่งสองสาม สี่ ห้า
ไม่ตีกลางเหรอ
<laughs> ไม่เอา ปล่อยมันไว้นั่นแหละ โหแบบมันดีหมดเลยอะ เอาไปงี้สองใบ ลง drop แล้วก็บวกพลังไปแค่สี่เอง เป็นตีหก damage ครับเลนขวา
เทคครับ
แล้วก็ action สองใบลง drop แล้วก็ผ่านเลยไม่รีบ
เข้า turn ไม่เด็กมันดูเสียเปรียบไง
หมัดไม้
แบบมาไม่ ชาร์จครับ อืม
ไม่ป้องกันครับ
ยัง
ยังไม่ตีเลย
ลง unit
นอนนอนนอนหรือเปล่าโอเค Temple โอเค เป็นวัด อ่า แล้วพอถ้ามันมีพีระมิดอยู่ด้วยมันจะยิงเป็น <coughs> หนึ่งสองสามแล้วก็อีกหนึ่งเลน โอเค
โอเค แต่ต้องตอนตอนสตาร์ท
ใช่ ตอนสตาร์ท
เหลือหนึ่งเก็บไว้ดีไหมใช้ดีกว่า ตีได้สี่ ตีสี่ไปเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์ มันจะตีทุกเลนเนาะ
ตีทุกเลนตีทุกเลน เลนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็อีกเลนหนึ่งหนึ่ง
งั้นกดใช้ของ เมล่าเลยครับ
อ่าบังคับ text start เกิด ก็คือไอ้นั่น
อันนี้
ไม่ป้องกันครับ เข้า
แปะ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  แล้วก็ผ่านครับ
เข้า turn จั่วสองครับ ชาร์จหนึ่งใบ รีบไหม ไม่รีบ จ่ายสองครับ
ครับ
เหลือหนึ่ง ใช้ Convert Strike ครับ ตีเลนขวา บอกว่าแสดงการ์ด top หนึ่งใบ แล้วมันจะบวก Attack ตาม cost ของการ์ดที่แสดงบน top
โอเค โอเค
หนึ่ง ตีห้า damage แล้วเอาการ์ดที่แสดงไว้ใต้สุด
ถ้ากาดเท่ากันถือว่า success ไหม
Success คุณเป็นคนทำการ์ดไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้มันไม่ได้อันนี้มานานไงไม่ได้จับมานาน success มาเลยครับ
โอเค
ก็ชาร์จหนึ่งใบ
อ่า มือเหลือกี่ใบ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบอย่างนั้นเหรอ
เข้าไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ ใช้เฟลิกครับ ทิ้งมือใบหนึ่ง นี่ผมทิ้งอันนี้ให้ด้วยนี่ เอเธอร์นาดาไม
คนดีจริงๆเลย
ยิงสามหน้า
สามหน้าเข้าเลยครับ
โอเค แล้วก็พาเลย
ครับ ขึ้นเลยพอดีเป๊ะ
อ่า โอเค
เฮ้ยพี่กิตตาดี
ฮะคุณเวลาเท่าไหร่นะ
สิบแปด
โอเค สิบแปดขึ้นพอดี
จัว
แล้วก็ยิง
ยิงครับ
ไม่ป้องกันครับ เข้า เข้าหมด
แล้วก็ชาร์จ อืม เหลือสี่ สักครู่นะครับ ปึ๊บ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  ใช้ความสามารถฮีโร่
บังคับสตาร์เกิด
ใช่ครับบังคับคนที่เกิด
ไม่ป้องกันครับ
แล้วก็ใช้ความสามารถฮีโร่อีกหนึ่งครั้งครับ ก็เป็นของ
อืม
คนนี้ ได้ไหม
จับนอน
ใช่จับนอน
เลือก
แล้วก็เลือก เลนกลางครับ
โจมตีใช่ไหม
ใช่ครับ
สี่เลนกลาง
ตัวนี้ด้วย แอตแทกสี่
ไม่ป้องกันครับ อึ
ผ่านครับ
เข้าเทิร์นโจสองใบครับ มือสาม
สาม
ชาร์จหนึ่งครับ
ทวนทีนะครับผมการแข่งขันจับ
จ่ายสี่ครับ
จับ pairing นะครับผมในชาวบูธแปดการเปิดทางการเข้าโอได้นะครับผมที่หน้าโต๊ะลงทะเบียนนะครับผม
คาเป็ด Bombardment ครับ มันบอกว่ามันจะตีสาม damage พร้อมกับทุกเลน
การ pairing จะยึดเลขนะครับผม
แต่ถ้ามือมีสามใบหรือน้อยกว่าบวก attack อีกหนึ่งเป็นสี่สี่สี่
ตัวโค้ดด้านหลังลงเป็นหลักนะครับผม
สี่ทุกเลน
ใช้ตัวเลขในการ
ใช่แล้ว
pairing นะครับผม
ฟิลิมยังไม่ตาย
ตัวเลขรอบเช้านะครับจะเป็นสี
สี่ทุกเลน
ก็เลขรอบบ่ายเป็นสีนะครับผม
อื ม มือเหลือกี่ใบครับ
มือเหลือสามใบครับ
มือเหลือสามใบ สี่ทุกเลนก็จะเข้าไปแปด
ใช่เข้าแค่แปด
รับครับรับ
แล้วก็หลังจากนั้นผ่านเธอเลยได้แค่นี้
จัว สองชาร์จหนึ่ง
แล้วก็จะยิง
ยิง
เอ้ยผมลืมอันนี้ ถ้าเริ่มต้น N N N phase ของเราแล้วเรามีการ์ดไม่มีการ์ดมือหรือว่าเลือดไม่เกินสิบห้ามันขึ้นมือ อันติ ปล่อยเลย
แล้วก็ อืมลำบากลำบนเหลือเกิน
เลือดเหลือสิบเท่ากันแหละ
นี่แน่ หลงยูนิต โป๊ะ
อ๋อลด cost มันลด cost ตามใช่จ่ายแค่หนึ่ง
ก็จะจ่ายแค่หนึ่ง
อ่ะอีกฝั่งมีทรัพยากรกับนี้รวมกันเป็นหกครับ ulti ขึ้นมือ
โอเค แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ enter เลือกหนึ่งเลนจนจบ start phase ถัดไปของเรา
อ่า จะไม่จะไม่รับจะติด resist
โอเคก็เลือกเลนนี้เลนกลาง
เล็งไม่ได้เล็งเป้าไม่ได้ของความสามารถนะ
โอเค แล้วก็ตรงนี้ one per turn
เป็น quick ครับ
quick โอเคโอเค โอเคครับ แล้วก็ โจมตีใส่ผู้เล่นเลย สอง
จ่ายหนึ่งครับ การการ success ครับ การโจมตีครั้งต่อไปลด attack สอง
<coughs>
Colliding Shield
การโจมตีครั้งต่อไปลด attack สอง
ใช่แล้ว
โอเค มา ใช่ครับ ชี้คนนี้ คนนี้ใช้คอนสมาสตาร์ท
อ่า ยิงอีกสี่ ปล่อยเลย อ่ะ
ใช่ ก็เหลือสาม
เหลือสาม
แล้วก็ ปาอีก ถ้า success จะได้ชาร์จหนึ่งทรัพยากรครับ เฮ้ย ดีเคท
สอง
ครับ
ปล่อยเลยครับ success
ชาร์จ ใช้ความสามารถเบลิน่าครับ
อ่า ตี
ตีด้วยแท็กสี่
ไม่ป้องกันครับ
เฮ้ย ผ่านครับ
เข้าเตือนจุดสองครับ มือเหลือกี่ใบครับ
เหลือใบเดียวครับ
เหลืออันติโฮวิล่าใบเดียวใช่ไหมครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
รู้ได้อย่างไร เก่งจริงๆเลย
มาจ่ายหนึ่งสองครับ แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งครับ เป็นสามครับ อันติ Vendi ครับ อ่ะ มีมันมีเทคให้เลือก ผม อ่า จั่วสามชาร์จสามหรือฮิวเก้าคุณไม่ให้ผมหนึ่งอย่าง ที่เหลือผมได้หมด
จั่วสามชาร์จสามฮิวเก้าเลือกหนึ่งอย่างไม่ให้ใช้
ใช่
มือกี่ใบ
มือสี่ใบ
อุ้ยมือเยอะอยู่แล้วนี่ ผมไม่ให้ชาร์จครับ
ไม่ให้ชาร์จได้จั่วกับฮิวเก้า
โอเค เอาเลย
ได้จั่วสามใบ อ่า
ทำไมอันติคุมิระกูไม่ได้ใช้วะเนี่ย
แป๊บนะมันติดรีซีใช่ไหม
ใช่ <coughs> yes โดนแน่ โดนแน่
ถ้างั้นเนี่ยผมจ่ายหนึ่ง ผมให้คุณชาร์จหนึ่งครับ แล้วผมฟื้นเอเธอร์สอง
โอเค
แต่แต่ว่าผมจะใช้ Attack ไม่ได้ จ่ายสองครับใช้ ulti เฟลิกครับ มันบอกว่าเลิกใช้หนึ่งอย่างแต่ถ้าเรามีมือทิ้งมือสี่ใบมันจะเลิกใช้ทุกอย่างแทนมันมันมีมือห้าใบอะทิ้งหมดเลย ทำลายการ์ดไม่เกินสองใบแล้วก็จั่วสองฮิวห้า
จั่วการ์ดสองใบฟื้นฟูห้าแล้วก็ทำรายการมันจะ <coughs> โอเค
ใช่แล้วก็ทำลายไม่เกินสองใบแต่มันทำลายได้แค่ไอ้นี่ ก็เอาเอาไอ้นี่นะ
ต
แล้วผมูฮิวห้าก่อน
ม และความสามารถเมื่อโดน Destroy
มีเหรอ
ใช่ ก็เหมือนเดิม เอฟเฟกต์เหมือนตอน Enter เลย
อ่าอ่าก็เลิกเลิกหนึ่งเลน
ก็เลือกเลนเดิม ใช่
แล้วก็ผ่านเลย
เข้า turn มือกี่ใบครับ
มือสองใบ
โดนแน่ โดนแน่ทำไมเลือดสิบห้าแล้ววะ
ฮิวฮิวสวน
ชาร์จอัลติมาแม่งเลยวู้ฮู้
เฮ้ย
ไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ คอร์สใหญ่ไม่ขึ้นเลย
นี่ไง
ลงไปแล้วไง
อ่ะแล้วก็โดนโดนโดนอีก
ใช่ว่าเข้าสตาร์ท
หนึ่งสี่
อืม attack คือ
ไม่ป้องกันครับ
เฮ้ย คนดี เหมือนเดิมครับ
ไม่ป้องกันครับ คุณเอาอันนี้ลงไปเลย
วันพุธสังเกตนะครับผมการ pairing นะครับผมจะ
โอ้โจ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 ลอยลอย
pairing ในกลุ่มไลน์
อีกทีครับ
Open Chat นะครับผม
ไม่ป้องกันครับ
สามารถสแกนเข้ากลุ่มได้ที่เขาส่งไลน์
เท่าเดิม
ผ่าน
เฮ้ย
นะครับผม
เข้า turn จั่วสองใบครับ
การ pairing นะครับผมจะใช้เลขด้านซ้ายบนของตัวล็อกโค้ดที่ได้ไปนะครับผม
ชาร์จหนึ่งครับ
ยึดตัวเลขเป็นหลักนะครับผม
มือใบเดียว
ของรอบเช้าจะเป็นตัวเลขสีดำนะครับแล้วก็ของรอบบ่ายจะเป็นตัวเลขสีแดงนะครับผม
แย่จัง ใช้ skill เฟลลี่ครับจ่ายหนึ่งครับทิ้งมือหนึ่ง
และ
จั่วหนึ่งถ้ามือเป็นสามได้เอเธอร์คืน
skill ต้นไม้ก็ลง
ใช่แล้ว
แต่ต้องลงตอน
ตอน end phase ครับ
end phase
จ่ายสามครับ
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บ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 
เลนขวาครับ นับ
skill บอกว่าเมื่อตอนจนจบ start phase ถัดไป ก็ก็คือจบตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ใช่เพราะเมื่อกี้มันมันไอ้นี่ไงเข้า start phase ไปแล้ว
ตีเจ็ดเหรอ
ใช่แล้ว
กาดครับ นี่แน่
อ่าแล้วจับนอน
จับนอน จะได้ diff ตาม cost ของ unit ที่จับนอน
อ่าโอเคก็เป็นเจ็ดไม่เข้า
ก็จะเป็นเจ็ดพอดี จะเป็นการ success
เฮ้ย ไบเทค
แล้วก็การ success สำเร็จลบล้างความสามารถการ์ดไม่เกินหนึ่งใบในสนามศัตรู
ไม่มี
ลบฮีโร่ได้ไหม
ไม่ได้
โหอะไรวะ
<laughs> มันไม่ได้อยู่ในสนาม ทำไงดีอ่ะ
หมดละ หมดระยะทุกอย่าง
เอ๊ ผ่าน
มือกี่ใบ
เอ๊ะ ตาย
โอเค
เย้ ใช้ Vendi ไม่ได้อะมันจ่ายเลือดสอง
อ๋อโอเค
โอเค เรียบร้อย
จบแล้วครับ
ฮิตอัพคูลดาวลงไปทำไมวะเนี่ย เออ
อันติ